ดีครับวันนี้ผมก็จะมาหาหอยจุ๊บเพื่อเป็น ของกิน ดูครับมดเต็มเลย
ท่วมครับ
น้ำท่วมครับ ต้องระวังดีๆนะครับ มดอย่างเยอะเลยนะครับ โอ้โอ้โอ้ตกตกตก เกือบตก แล้วก็เดินหาหอยไปครับ
ทำไมไม่ช่วยแม่เก็บ
แต่แต่ เจออีกแล้วนะครับแม่ก็เก็บขึ้นมา
แต่อันนี้หอยเน่าครับดูครับ
อันนี้หอยเน่าฮะ
เห็นไหม
เจออีกแล้วนะครับตัวหนึ่ง ใต้น้ำเลยแม่จับก็งมเก็บเอา ได้แล้วนะครับตอนนี้ไปกันต่อซึ่งฝนก็เริ่มฟอยๆลงเม็ดแล้วไปกันต่อครับถือกล้อง นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บบ้างนะครับเดี๋ยวตรงนี้เลย
แขนเสื้ออย่าให้มันเปียก
นี่นะคะท่านผู้ชม
อืม
ตัวใหญ่ก็มีตัว
ตัวใหญ่อะครับ
โอเค ตัวใหญ่ก็มีนะครับ ท่านผู้ชม
หนึ่งตัวครับ
ได้อีกแล้วนะครับหนึ่งตัวไปกันต่อทุกคนดูมดสิเกาะกันเต็มเลย
ให้เขาดูบรรยากาศด้วยบรรยากาศน้ำเป็นยังไง
บรรยากาศก็คือน้ำลึก ไม่ลึกเท่าไหร่หรอกก็พอเดินได้ครับ มันก็พอเดินได้อะ <sighs> ไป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 เดินหากันต่อไปนี่นะครับอันนี้ก็เลขแปดนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เลขหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งหรือเปล่าแม่
เออเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรนะ หกเก้าหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้า
อืม
งวดนี้มันน่าจะออกเกินเลขนะนี่
เออมันไม่ใช่หกตัว ทำไมมันจะออกเกินเนาะ
ไม่รู้อ่ะเอาไว้เผื่ออีกงวดหนึ่งหรือเปล่า
อุ้ยมีปูด้วยครับท่านผู้ชมมันปูตาย
ไหน ปูไตปูไตปูไต
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
มีปูด้วยแต่กล้องอาจจะไม่เห็น
ไม่แล้ว
ทุกคนครับผมขอบอกเหตุผลที่ไม่ใส่เพลงเพราะว่าไม่อยากตัด ใช่ไหมแม่ ขี้เกียจตัด ก็เลยไม่ใส่เพลงให้ทุกคนสัมผัสถึงธรรมชาติ
ธรรมชาติ
มันก็ธรรมชาติเกิน
ธรรมชาติจริงๆเลยท่วมครับ
ทำธรรมชาติถึงขั้นที่แบบน้ำท่วมเลยแหละครับ ใช่ถ้าฝนยังตกแรงแบบนี้เหมือนวันก่อนๆเนี่ย น้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนท่วมนะครับ ก็ฝั่งนี้นะครับก็เป็นนาลุงโอนะครับ
แล้วฝั่งนี้นาใครครับ
ฝั่งนี้ก็นาพวกเราเองนะครับ
แล้วถ้าที่เราเดินอยู่นี่เขาเรียกว่าคลองหรือเปล่าครับ
ไม่ครับเขาเรียกว่ากันแทนาครับ
อ๋อคันเทนาเหรอครับ
ใช่ครับเขาเรียกว่ากันแทนาครับ
ทำไมมันมีน้ำล่ะครับคันเทนา
ตึง สาเหตุที่มันมีน้ำก็เพราะว่าน้ำมันท่วมมาสองฝั่งเลยครับผม มันก็ทำให้มันดันขึ้นมา และตอนนี้ผมอยากจะบอกเลยว่าลมมันแรงมากครับท่านผู้ชมทั้งหลายทั้งปวง แรงมากครับตอนนี้อ้ากล้องจะหล่นแล้ว เราถึงจุดที่ตื้นที่สุดแล้วนะครับ ตรงนี้เลย
แล้วเราก็จะลงไปจุด
แล้วเราก็จะจุดที่ลึกกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือตื้นของจริงครับ ดูตื้นจนเห็นรองเท้าตัวเองเลยตรงนี้ สุดยอดตรงนี้ก็มดจะเยอะกว่าปกติ
ระวังมดนะครับ
โอเคครับ
โอ้ดูปลาพวกนี้
ไหนป้าไหนป้า
อุ้ยตรงนี้มดเยอะที่สุดเลย
โอ้
รู้ไหมทำไมมดถึงจับกันเป็นแพรู้ไหมครับ
บอกเขาสิ
เพราะว่ามดถ้าเขาไม่จับกันเป็นแพเขาจะจมน้ำครับเขาก็เลยต้องจับแล้วก็เปลี่ยนกันขึ้นครับ สลับกันขึ้น
โอเค
เป็นกำลังใจ
บอกความรู้กับท่านผู้ชม ทุกคน
นี่นี่เห็นไหม
เราเจอไส้เดือน
ไส้เดือนอย่างเยอะเลย
ไส้เดือนโคตรเยอะเลยครับทุกคน
น้ำท่วมมัน เห็นไหมมีปูนาด้วย
ไส้เดือนอย่างเยอะ ไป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 
มีปูปูมีปูเหมือนกัน นี่ก็มีปลาด้วย กุ้งหอยปูปล้า
โอ แม่ทำไมหนูรู้สึกว่าตรงนี้มันอุดมจังเลย
อุดมสมบูรณ์
ใช่ ตรงนี้มันอุดมสมบูรณ์กว่าทุกที่เลย
เพราะมันอะไร
เพราะมันน้ำมันตื้น
เออ
เพราะว่ามันมันมันก็เลยเกาะกันเป็นกลุ่ม
ถ้าถ้าไส้เดือนเขาไม่ขึ้นมาข้างบนเขาอาจจะจมน้ำตายก็ได้
ใช่ เพราะฉะนั้น เราต้องไปกันต่อแล้วครับท่านผู้ชม
มีปูด้วย
ถึงพื้นดินนิดมันก็เป็นพื้นดินนิดนึงนี่แหละครับ
มีปูสองตัวจับปูไหม
ไหนไหนไหนไม่ต้องไม่ต้องปล่อยให้มา
นู่นนู่นปูตัวนึงนี่มีตัวนึง
ปล่อยให้มาสวีทกัน
อ้าวมันอยู่คนละ
เออ ปล่อยปล่อยมันไปเถอะ
เผื่อมันเป็นแฟนกันเหรอ
ใช่ เราจะไม่อยากพากอะไรกัน ไปทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นคันนาตรงนี้
นี่ไส้เดือนไปแล้วครับคุณ
ไส้เดือนตัวใหญ่ เหลือเสื้อระวังมด
นี่ครับอุ้ย นู่นนู่นกล้ามยังใหญ่เลย
ว้าวทุกคน
นี่มีตัวนึง
ยังใหญ่เลย เต็มกว่ารอบที่แล้วนะครับ
อืม
รอบที่แล้วยังน้อยกว่านี้ ดูรอบนี้เต็มเลย ซ่อนอยู่ใต้หญ้าอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะขึ้นกันแล้ว
เอ๊ แล้วเราก็มาเจออีกหนึ่งตัว โหเดินมาตั้งไกลเลย
เดินมาตั้งไกลเพื่อมาเจอปู
เพื่อสิ่งนี้ครับ
เพื่อมาเจอตัวนี้ตัวเดียว
<laughs>
ไม่คุ้มเลยขึ้นคันนาก่อนครับ
คุ้มเลยล่ะ เราไปดูน้ำฝั่งนี้ค่ะ
ไปครับ
อันนี้คือหลัง
ตอนนี้นะครับเรา
กำแพงของเรานะ
เราลงมาแล้วนะครับ อันนี้คือหลังสภาพหลังกำแพงเรานะครับ ทางนู้นยังไม่ท่วมนะฮะ แต่ทางนี้นี่ตรงไปก็จะท่วมนะครับ ถ้าเอาง่ายๆก็คือถ้าเราไม่มีกำแพงคันตรงนี้เนี่ยน้ำมันก็
คลองลอยเขาเรียกคลองลอย
ใช่มันมันเป็นคลองลอย แล้วทีเนี้ยน้ำน้ำมันก็จะบุ้มไหลเข้าไปเลยนะครับ
ฝั่งนู้นท่วมแล้วเห็นไหมนุ่น
เออ ตรงนู้นน้ำลึกมากเลยนะคะทุกคน ที่มาถ่ายทอดสดนี่ก็คือให้ทุกคนรู้นะ ไปค่ะทุกคน คนดูคงจะสงสัยแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้เรามาหาหอยหาปูหาปลาหรือว่ามาดูน้ำ ตึงตึง
แม่ปวดท้อง
เป็นอะไรอีก
เป็นผู้หญิง
โอ้ย ตึง
เป็นผู้หญิงแท้จริงแสนลำบาก น้ำมันลดแล้วเนี่ยดูสิ
มันก็ลดไง จริงๆมันยังขึ้นมาไม่ถึงนะแม่รู้ไหม
นี่ไม่ใช่นี่ แต่ก่อนมันน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วนี่มันเริ่มลดลงแล้วนี่
โอเค เราจะกลับไหม
กลับทีนี้เราขึ้นตรงนี้ไป
ไม่จับ ฝาก แล้วนี่ก็คือบรรยากาศ ธรรมชาติของทุ่งนานะครับ
หนาวมาก
หนาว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  โอ้ลมแรงมากครับทุกคนดูต้นไม้อือ หนาวจัดไปครับ เดินทางกลับบ้านครับ ไม่รู้ว่าระหว่างทางกลับเราจะเจอ เอ่อหอยจุ๊บ หอยเชอรี่ก็ได้เราไม่รู้ว่าระหว่างทางเราจะเจอ หอยเชอรี่ ทุกคนทำไมลมมันแรงจังเนี่ย พายุผู้ซื่อสัตย์แต่ตอนนี้หนูว่าไม่ซื่อสัตย์แล้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ ไปเจอกันอีกทีตอนกลับบ้านหรือไม่อาจจะตัดไปตอนที่เจอหอยหรือไม่ก็กลับบ้านเลยไปชมกัน